ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
รู้ว่าเหมือนที่ดี
ไม่มีเธอไม่
ปาดมือด้วยนี่เบ็ดเป็น
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
มันเสียบไหม ก็เห็นแล้วถอนอยู่แต่แต่เริ่มดี
พบ โลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
จะรับดีแท้ เท่มากนะ มีแก้วปะ
ถ้าหากมีเวทมนต์
แก้วแต่ว่า
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ต้องล้างไหม แกงน้ำไหม
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
meeting
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
meeting น่าจะเดือนประมาณ กลางปี ตอนเนี้ย meeting ไม่ได้วางแผนพี่น้อง
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
เขาวางแผนเปิดผับอยู่ กระแสดีมากเลยผับยังไม่ได้เปิดโอ้โห
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ฟินขับไหม คนทักมาสมัครงานเยอะมาก คนทักมาสมัครงานเยอะมาก
ฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เนี่ย
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรักเธอ
ฟินขับโฮส คนทักมาสมัครงานเยอะมาก
ทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมี
คนทักมาสมัครงานเยอะมาก
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
รอมาเลย meeting ก็จะจัดนี่ล่ะ ปิดร้านเอา ปิดร้านของเจ้าของแล้วพ่อบัลลัขึ้นหน่อยเถอะคือแค่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
พ่อบัลลัดิ
ไม่มีเธอไม่
ไม่สีเดียวเกียวขึ้น
เขาเป็นอย่าง
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
เอาแก้วเดี๋ยวที่เขาตลาดใหม่น่ะอันละอันนั้นก็ได้เออ
โลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ไปนั่นละ
ถ้าหากมีเวทมนต์
เห็นขับแล้วอยากไปหาผู้ชาย อย่างนี้เลย
จะเสกให้เวลา
โอ้เต็มเต็มเลย
เดินไป
ผม
ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
บอบอกนี่เอา อืม
น
ผู้ชายหล่อมาก
ไม่เพื่อนเสีย
โลกของฉัน
ผู้ชายหล่อมาก
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
จริง
ไม่มีเธอไม่
ผู้ชายหล่อมาก
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบ
คัดมาแบบ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
เดี๋ยวให้ดูเนี่ย
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
โอ้มีเครื่องนี้ ตอนที่ตอนนี้
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ตอนนี้ เด็กหัวที่อยู่ใน ระบบ ที่รอสมัครมาเนี่ย ร้อยกว่าคน
โลกของฉัน
พ่อระเบียนสองกับพ่อขึ้นเออนะมันมันมันหยินอยู่แล้วไง
เงียบเหงา
เด็กเด็กที่อยู่ในระบบในกลุ่มมันเนี้ยร้อยกว่าคน
ความรัก
ที่พร้อมจะขึ้นฟอร์ โคตรหล่อ
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้
เป็นจะเสียเงินมาก
กำลังใจ ถ้า
แล้วผับอยู่กลางเมืองเลย
จะเสกให้เวลา
กลางเมืองขอนแก่นเลย
ไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
จริง ผมกลัวว่าวันแรกมันจะมีที่มันจะมันจะพักมันจะพอนั่งไปร้านอ่ะ กลัวอย่างเดียวคือวันเปิดร้าน
ฉันในเมื่อวาน
ไม่อยากขึ้นมาไปเบียนมือเปิดร้านเนี่ย เพราะที่มองมองนั่งบน
คุณที่ให้ความรัก
โต๊ะ วี แปดโต๊ะข้างใน ไม่ไม่ถึงยี่สิบโต๊ะนะ
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เก็บไปให้ยายด้วยนะพะนะ ทำไมจะต้องถ่ายตอนกินด้วย
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เคยถ่ายตอนนอนแล้วไม่มีใครดู
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
จริง เคยถ่ายตอนนอนแล้วไม่มีไม่มีใครดูไหม
ช้าๆให้
ก็เลยไม่กล้าถ่ายตอนนอนเลยถ่ายตอนกิน
ด้วยกัน
ใครซิไว้ไปสู้มือตีพี่น้อง สู้มือหันเดียว
ของฉันในเมื่อวานมันช่างดู
ถ้าไปสู้มือได้เจ้า
ไม่มีเธอไม่
นักร้องกันจากโตเกียวนี่ล่ะ
รัก
ลงล่างก็ได้
เมื่อทำให้ฉันพบ
นักร้องลงล่างก็ต้องมาโตเกียวนี่เด็
ใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉั ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความร
อิ่ม เบนั
กเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมี
มือนี่ที่วัด ยังก่อน ตะเคียนยังก่อน
อืม
ไปช้าๆให้เราได้
วัดอะไร
ด้วยกัน
สองคนใต้หรือเปล่า
วัดสองคอนใต้
แม่นครับ
เขาก็เริ่มดังมาจากการกินนีลาจ้าพะไงถูก ข่อยก็มาข่อยกินข้าวไปน้ำเบาไปน้ำนี่มัน มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับข่อยบอก ข่อยคือเกิดมาจากการกินเทิงกินเทิงเบาเทิงฟงทั้งอย่าง แต่แต่กันถึงว่าเนี่ยเรา คนใหม่ๆเขาอาจจะไม่เคยดูเราในเวอร์ชันนั้นน่ะ เข้าใจได้ ว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาติดตาม ตอนเนี้ยเพิ่นบริเบื้องตอนที่ว่าผม อยู่เมืองนอกถ้าคนเห็นผมตั้งแต่อยู่เมืองนอกเขาจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เป็นก่อนที่มันจะมาอยู่เมืองไทยด้วย มันเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว ป้าดมันหนึ่งคือบอกครับพี่น้องมันหนึ่งคือเรื่องฟูน้องแต่ เบ้าคักจีเดนเนาะพี่น้องเนาะแต่กับว่าหนาเกลียดนะพี่น้องเนาะแม่นบอก เขาบอกเขาบอกเกินไปบ่นี่ เขาบอกเป็นแต่สร้างอยู่บอก เขาบอกเกินความจริงบ่พี่น้องห้ามข่อยเด้ออะไรก็ได้ หรือว่าข่อยเบอร์เบิ้ลบ่ข่อยเยอะบ่เกินไปอยู่บอกข่อยนั่นนะ ใครมันเกินไปพี่น้องก็บอกข่อยโลดเด้อ บอกข่อยแน่ให้ข่อยแน่ ข่อยบอกโพดพวกบ่มื้อนี้เขาบอกโพดเกินไปบ่ข่อยบอกเกินความจริงบ่ หรือว่าข่อยเว้าแบบ เป็นตัวทิวเสดียนบ่บอกบ่มีหัว ลากหัวต่อบ่เรื่องไหน ข่อยอยากหัวหน้าไปยังดอก ข่อยอยากหัวข่อยบอกถูกต้องถูกรักบ่สันเด้อถึงไหนละ ถามไปถึงมอไซค์แล้ว
มันตอบทุกคนเลย
บางคนถามมันก็บ่ตอบ
จังหวะ
นอนตี
คิดอันนี้เดียว
โทรไปเลยโทรตัดไปตึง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  ขันขันมันโดนสิได้อันนอนขันบ่โดนสิได้บ่นอนน่ะนะเป็นหยัง ไปแต่งพุ่นตี น่าก็ได้
ฮอดไทยไล่ ลำตะคองอีกประมาณจักชั่วโมงครับ
พาร์ท
บ่เกินสามทุ่มฮอด สองทุ่มครึ่ง
เอาเรากลับไปสระบุรีแก่งคอยกี่กิโล จากพี่โน่ไปแก่งคอยกี่กิโลนี่
ฮะ
จากพี่โน่ไปแก่งคอยไก่บ่นี่
ร้อยกว่าโลล่ะซ้ำ สองชั่วโมงล่ะ
นั่นเหลียวก็เป็นก็เป็นเป็นจันจันเป็นจอจอ
ก็
ให้
ซ้ำขี่ไปรับออกมาเลยตัวนั้น
ให้กูหรือมึงเสียหารถเนี่ยกูบ่สั่น หรือมึงมาได้อยู่
ถึง ไปถึงปุ๊บไปรับแล้วก็ออกมาเลยนะได้อยู่หรือว่ากลัวไม่ทันเลยไง
ป้าลงมาถึงกรุงเทพสามทุ่มแล้วพากูไปงานกลับไปที่กลับไปสระบุรีอีก ไปถึงสระบุรีแค่ห้าทุ่มบ่
ประมาณนั้นล่ะ
จ้อมาก
เวลาเขาเด่นใจ
ออกไปจากโมงหนึ่งคือสาแท้
ฮะ
ออกไปจากโมงคือสาแท้
บ่ายสอง
โอ้ยเนาะ เพ่งไงดีวะ
ทันไหมเดี๋ยวตั้งจีพีดูก่อน
มึงลองตั้งสิมึงมาถึงมึงถึงนี่กี่โมงปุ๊บแล้วจากนี่กี่โมงเป็นต้นกี่ชั่วโมง
จาก จาก เออจากที่เราจะค่อยตามทันกันหนึ่ง
วางแผนดวง
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหา
รู้สึกรู้สึกแปลกๆว่ะ
พบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
ป้ามาสิเศร้ากินปะนะ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ปัง พูดแบบนี้แหละมันดีแล้ว แบบนี้ดีแล้วค่ะเพราะว่าบางทีการที่เราไม่พูด ทำให้คนที่ในใจ กำลังดีจ้ะไม่นานมากไป
คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลก
บอกเกินดอกจ้าคำพูดดีกว่าผู้ใหญ่บางคนอีก แต่ว่าก็จะมีก็จะมีหลุดแน่จักหน่อยมีอาจจะมี บอเหมาะสมแน่จักหน่อยก็ต้องขออภัยพี่น้องน้ำเด้อเอ้า เพื่อนลืมอันนี้นี่
เดินไปช้าๆให้
เรื่องอ่างเปา นี่ บอก บอสบีบออย่างก็ถูกหมดจ้าว่าคือผู้บริหารที่มีความคิดพูดถูกแล้วค่ะคนแก่ๆบางคนก็ไม่มีมารยาทสมควรให้เด็กจัดการบ้านรักและชื่นชมอยู่เงียบๆมานานตั้งแต่อยู่ฟินแลนด์พี่อยู่สวิตจ้า ขอบคุณนะคะพี่ วันนี้มันสุกร์รถเยอะค่ะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลัง
นั่นแหละพี่น้องเขาก็เลยแต่ว่าตอนนี้เขาก็รุ่นอยู่ว่า จะทุ่มหนึ่งแล้ว
เดินไปช้าๆ
หมวดโจมาส่งบอสด่วนค่ะ แกปั้นหอดสระบุรีวะ
เหมือนหลายหรอก
สิบวดไลน์ว่าแทนตี แต่บอกแกกับบดไลน์ได้นี่จ้ะ
ผู้ใดที่ไปเอาบัน
มันมีรถตัวมีอยู่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมี กำลังใจ
แล้วมาลุ้นใจกันพี่น้องมัน
มีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อำเภออำเภอแก่งคอยบอก
แกงควาย
แก่งคอย
สองคอง
งานเริ่มสี่ทุ่มใช่ไหม
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อาตีมันตอบบอก
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
ว่า
แล้ว
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณ
อ่
เออ
ที่ให้ความรัก
า มันจ่อมันจ่อผลว่า มันสองทุ่มสี่สิบถึงฟีโน่น่ะ
โลกใบ
แล้วจากฟีโน่มามันชั่วโมงห้าสิบ
มาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
รถติด
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสก
หาลุ้น
ระยะร้อนหาทุ่มอ่ะ อะไรไง
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
เขามีรถไปยังไงได้เขามีรถยังไงไปได้นี่
จะจะเอารถจากรุ่นมาใช่ไหม
อืมสักบาท เขาไปอยู่บอก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะโทรให้แป๊บนึงตอนไหนกี่โมง
โลกของฉันในเมื่อวาน
ก็ไปได้แล้วนี่เขาเขาว่าของมังโดด
อืม
โอเคต่างกันออกมาเลยจากคุณครับจากถ้าเราเข้าไปพอดีพอดีกันพอดีแหละ
ถามถามก่อนถามว่ามีรถบอลมันจอดแบบนี้นะ
มีมี
เอาถามมาก่อนแล้วก็แจ้งราคามาเด้อ
โอเค